อันนี้เรียกว่า external DVD drive นะครับ เป็นเครื่องอ่าน CD DVD ภายนอกครับ สามารถเสียบเข้าไปผ่านช่อง USB แล้วก็ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ ก็สามารถอ่านข้อมูลได้ก๊อปข้อมูลเข้าไปได้นะครับ หรือถ้ามีโปรแกรมอะไรอยู่ในนี้ก็สามารถลงผ่านแผ่นหรือก็เข้าไปในฮาร์ดดิสก์แล้วค่อยลงก็ได้ครับ เราเสียบเข้าไปแล้วก็นี่ครับเราสามารถเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ มันก็จะขึ้นไปที่ตรง My Computer หรือ This PC ครับเราเปิดเข้าไปก็จะเจอไดรฟ์ของเราเจอแผ่นของเราที่ใส่เข้าไปที่เหลือเราก็จะคัดลอกข้อมูลจะ หรือจะ Copy ก็ได้หรือว่าแต่ตัวนี้นี่เป็นเครื่องที่ทั้งอ่านเขียนได้เราสามารถ เขียนแผ่นหรือ write แผ่นนะครับ ก็คือเขียนแผ่นก๊อปแผ่น เอาข้อมูลก๊อปใส่แผ่นก็ได้ครับ DVD drive ตัวนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ